วันนี้เราอยู่กับบริษัทศิริวงศ์กรุ๊ปนะคะเดี๋ยวให้ทางศิริวงศ์กรุ๊ปแนะนำหน่อยว่าทำอะไรเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ครับ ทางเราเนี่ยเป็นบริษัททำหลังคานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เราใช้ก็จะเป็นหลังคา
ไวนิล
ไวนิล สโนรูฟโปรนะครับในการติดตั้งเนี่ยมันง่ายนะครับเสียงมากระทบแผ่นเนี่ย ค่อนข้าง soft แล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ ในการแตกหักหรือซ่อมเนี่ยมันก็ง่ายต่อลูกค้านะครับ
อันนี้ค่ะจิ๊บก็มีแนะนำตัวใหม่ให้พี่ภาคด้วยนะคะ ด้านนี้ค่ะ จะเป็นตัวนี้ตัวหลังคาวินเทอร์พลัส
ครับ
ตัวนี้เลย ซึ่งจะทำแปรได้มากขึ้นก็คือจะเป็น 1 เมตร ความหนา 2.5 มิลค่ะ ใช่ อันนี้เป็นโจทย์ทางเลือกเพิ่มเติมให้กับพี่ภาคได้
ครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
เป็นตัวเปรียบเทียบในการเหยียบกับเมทัลชีตก็คือหลังคาเราก็คือจะไม่กรอบแตกเราก็ยังคงสภาพดีอยู่เหมือนเดิม วันนี้ขอบคุณพี่ภาคมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมบูธ VG นะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับยินดีครับ